สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะให้ชม กันสบายๆตาคือหนุมานนะครับ หนุมานหลวงปู่สุนวัดศาลากุลนะครับก็จะสไลด์ให้ดูด้วยนะครับหลวงปู่สุนวัดศาลากุลนะครับ หลวงปู่สุนวัดศาลากุลใครอยากได้ภาพก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับแต่ก็จะไกลนิดนึงนะครับใครอยากได้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับหลวงปู่สุนนะครับหรือว่าหลวงปู่สุนเนี่ย เกาะเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรี นะท่านก็ถนัดในการสร้างหนุมานนะครับหนุมานมากเลย ถนัดที่จะสร้างหนุมานนะครับ หนุมานที่ท่านสร้างอยู่ตอนนั้นก็อย่างครั้งแรกๆก็เป็นหนุมานที่ทำมาจากไม้ รากไม้นะครับไม้ลัก ไม้ลักพวกนี้ นะไม้ลักก็ใช้ รากแกะ นะ รากที่ ออกมาทางตะวันออกนะครับ ท่านปลูกไม้ลักเขาไว้นะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆก็รดน้ำมนต์ นะน้ำมนต์ท่านก็เสกแล้วก็ไปรด นะจน ต้นไม้ลักเนี่ยนะครับไม้ลักเนี่ยก็โตขึ้นมา โตใหญ่ขึ้นมาก็ไปพลีนะครับพลีคือการขอนั่นเองนะครับ ขอนะครับท่านก็ใช้ไม้ลักเนี่ยนะครับ เก็บมา เอามาทำหนุมานนะครับหนุมานเป็นเครื่องรางที่ของท่านที่ ดังมากๆเลยใครๆก็อยากได้ นะซึ่งสร้างไว้หรือว่าทำไว้เนี่ยก็ไม่มากเท่าไหร่ นะครับเมื่อก่อนนี้ก็จ้างแกะโดยช่างชาวจีนเนี่ยประมาณว่าตัวละบาทนะครับตัวละบาทแค่นั้นเอง นะครั้งแรกก็ใช้ไม้รากไม้ลักแกะนะครับ นะเป็นรูปหนุมานก็มีหน้าโขนกับหน้ากระบี่หน้ากระบี่ก็หน้าแบบ ลิงธรรมดานะถ้าหน้าโขนก็มีองค์ทรงเครื่องอย่างสวยเลยนะครับแกะครั้งแรกๆก็ประมาณ100ตัวครั้งที่2ก็ประมาณสัก100ตัวประมาณเนี้ยครับ แต่ทีนี้พอเนื้อไม้หมดแล้วนะครับก็ต้องใช้ งาช้าง แกะ ออกมาเป็นรูปหนุมานนะครับส่วนใหญ่แล้วที่คนที่ชื่นชอบก็คือหนุมาน <coughs> หน้าโขนนะครับหน้าโขนนี่สวยแต่งองค์ทรงเครื่องโอ้โหหล่อเลยหล่อหล่อหล่อมากเลย นะ แต่สร้างน้อยนะครับหนุมานแบบงาเนี่ยนะครับงาแกะเนี่ยมีน้อยนะครับมีน้อยมากเลยใครๆก็อยากได้นะ อยากได้แต่ ก็หายากนะครับหายาก เพราะฉะนั้น มันคนเยอะแต่ของมีน้อยนะครับ ก็จะหายากสักหน่อยนะครับจะหายากสักหน่อยนะ ทีนี้ เรื่องการปลุกเสกก็จะไม่พูดถึงละเอาเป็นว่า เท้าความว่าเป็นของใครนะครับเป็นของ หลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุลเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับที่สร้างได้ดังทั่วประเทศกว่าใครหมดเลยนะครับคือหนุมานของหลวงปู่สุ่นนะครับ นะท่านก็สร้างของท่านมานะมี ที่ทำมาจากเนื้อไม้ รากพุทธ ต้นรักอะไรพวกนี้มีพุทธกับรักนะครับแกะออกมา ซึ่งผ่านการเวลาสมัยตอนนี้แล้วเนี่ย นะผ่านการเวลาตอนนี้แล้วเนี่ยมันก็จะแห้งเหี่ยวแล้วก็แตกอ้าบ้างอะไรประมาณนี้ครับแต่มันก็หายากครับหายากพอสร้างแค่จำนวนหลักร้อยนะคนมีเยอะกว่า นะต่อมาก็เลยต้องใช้ งาช้างในการแกะออกมาซึ่งสวยมากนะใครๆก็อยากได้ในรูปแบบของงาช้างพอเหลืองสวยดีนะครับก็พอดีผมก็ได้มาเยอะเลยนะได้มาเยอะเลยทีนี้พุทธคุณก็คือโดดเด่นนะครับเมตตาครับเมตตามหานิยมเนี่ยนะครับเขาหล่อด้วยตัวจริงๆเขาก็หล่อนะถ้าดูนะถ้าเป็นรูปหัวโขนเนี่ยเราก็รักนะหล่อดีนะครับเมตตามหานิยมเจ้าชู้อาสางานอะไรประมาณนี้ฆ่าไม่ตาย อย่างก็ใครสักหนุมานเนี่ยถ้าใครตีไปตุ๊บปั๊บล้มลงไปส่วนใหญ่แล้วคนก็ต้องซ้ำพอซ้ำปั๊บ โง่ขึ้นมาทีเนี้ยไม่มีการลงแล้วนะครับ ไม่มีการลงแล้วทีนี้ก็สู้กันไปเถอะนะครับแพ้ไม่เป็นนะหนุมานแพ้ไม่เป็น นะครับ เก่งทางอยู่ยงคงกระพัน นะครับ พุทธคุณก็อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดเจ้าชู้ประมาณนี้ครับ รับ ทำงานให้กับเจ้านายดีเป็นหนุมานที่ซื่อสัตย์ประมาณนี้ครับอันนี้คือพุทธคุณนะครับพุทธคุณนะครับ นะเพราะฉะนั้นคนเราก็อยากได้นะครับทีเนี้ย ที่ผมมีอยู่เนี่ยก็ประมาณอยู่40ตนนะ40ตน นะ40ตนเพราะฉะนั้นก็เยอะอยู่นะ40ตนนี่ก็เยอะอยู่40ตนนี่ก็เยอะอยู่ ก็เอาของที่สวยงามๆดีๆเอามาให้ชมนะครับสวยงามๆ ก็เอามาให้ชมดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะว่ารูปร่างหน้าตาที่ประเภทงาแกะเป็นยังไงนะที่เห็นในคลิปอื่นอื่นๆก็มีนะครับเขาก็มีเขาก็สวยดีนะครับ นะเขาก็สวยดีแต่ละคนคงไม่มีมากมีเยอะเหมือนผมแน่นอนนะ วันนี้เอามาเป็นฝูงเลยอ่ะนะบางคนแซวบอกโหอาจารย์มีเป็นฝูงเลยว่างั้นนะไม่รู้ติเนาะ พุทธคุณก็ได้แล้ว วัสดุที่สร้างก็รู้แล้วนะครับทีเนี้ยเอาตัวแทนมาเนี่ยวันนี้มาล้อมหมดเลยเนี่ยนะ ก็จะถ้าจะแกะหมดเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวใส่ลำบากเลยอ่ะเดี๋ยวพอวิ่งหนีเข้าป่า ก็ยุ่งยากกันไปอีกนะก็เลยเอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับ นะหนุมานก็คลิปนี้ก็คงไม่ยาวนะเอานี่เลยรูปร่างหน้าตาทำท่าเป็นยักษ์เลยครับ นี่เลยครับเห็นชัดไหมเนี่ย นะนี่เลยนี่เลยนี่เลย นะ เนี่ยนะนี่ซูมแล้วซูมแล้วซูมแล้วซูมดีแล้ว นี่แค่นะ รอเลยแหละ ถ้าเอาขึ้นมาใกล้ๆจะแจ่มไหมเนี่ย อ๋อพอได้เนาะ คงได้แค่นี้มั้ง คนก็หัดทำมือใหม่ด้วยเนาะ ก็อาจจะไม่โอเคนี่เลยเอาช่วงนี้เนี่ยหล่อแล้วเนี่ย ช่วงนี้หล่อเลยเนี่ยนะหนุมานนะ หนุมานนี่ก็ถือกระบองนะครับถือกระบองทำมาจากงาช้างอะนะเนี่ยถือกระบอง ลักษณะแบบนี้นะลักษณะแบบนี้ ใช้เวลาไปสู้รบใครดีนะไปสู้รบก็คนอื่นดีเนี่ย แบบเนี้ยถือกระบองนะครับเขาจะเก่งนะครับเขาจะเก่งปกติเขาก็เก่งอยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้าแต่งองค์ทรงเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับบูดีนะเขามีกระบองด้วยเหมือนยักษ์เลยแล้วก็จะค่อยๆหมุนดูนะครับจะค่อยๆหมุนให้ดู นะก็ยังทำไม่เก่งนะคลิปก็ได้แค่นี้ก็เต็มที่แล้วแหละนะครับก็พยายามดูกันเนาะเนี่ยนะใครจะแคปหน้าจอลงไปดูหรือว่าดูด้วยความจำก็ไม่เป็นไรจะค่อยๆหมุนนะค่อยหมุนนี่งาเก่าแก่แล้วเนี่ย เจ้าของไม่ได้จับได้ต้องอะไรเลยนะงาเก่าแก่เลยเนี่ยเหลืองเลยนะเหลืองเลยนะ เนี่ยเหลืองเลยเนี่ยการทำก็ละเอียดดีสวยงามนะครับการทำละเอียดดีสวยงาม นะครับนี่ยังหล่อเลยไหมล่ะเนี่ยตนเนี่ย <coughs> หนุมานเรียกเป็นตนนะครับเรียกเป็นตนนะครับเรียกเป็นตน นี่ยังหล่อเลยไหมเนี่ยมุมเนี่ย นะมุมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเนี่ยนะมุมเนี่ยนะ สำหรับตนนี้นะเอามาโชว์เลยแทน1 ใน 10 1 ใน 10 กว่าตนที่มีอยู่นะครับ ตนนี้ก็เป็นตัวแทนนะครับตัวแทน นะแล้ว ด้านล่างเนี่ยนะด้านล่างเนี่ยเขาจะจานไว้เหมือนกันจานไว้ตัวนะ ตัวเดียว นะ108คนนี้เนี่ยเนาะ ความหมายของนะ108เนี่ยคือใต้ฐานเป็นอย่างนี้นะ แต่บางตัวก็จานบางตัวก็ไม่จานนะเท่าที่ดู นะ จะหาตัวจานก็ไม่ได้หรอกโอ้โหมันเยอะจัดเดี๋ยวมันเอาออกมาแล้วหลุดมือวิ่งเข้าป่าก็จับกันยากทีนะหนุมานไวด้วยอ่ะเดี๋ยวจับไม่อยู่แย่เลย นะนี่ก็พอสังเขปแล้วเนาะ เนี่ยหนุมานนะหนุมานนะครับ นะหัวใจหนุมานก็คือหนุมานะนะสังสตังไปไหนมาไหนก็ท่องเลยเป็นนักมวยยิ่งดีใหญ่เลยหนุมานะนะสังสตัง โอมผงเผาเท่าธุลีคงกระพันชาตีสวาหะหนุมานะนะ นะมนุหะ คาถาก็มีเยอะบางคนก็เอาแบบยาวกว่านี้ก็ได้นะก็มีนะครับเอาแบบสั้นๆหัวใจของเขาคือหนุมานะนะครับ นะหนุมานะนะสังสตังเป็นไงแจ่มไหมแจ่มไหมเนี่ยตรงนี้ก็แจ่มนะคงได้แค่นี้เนี่ยนะ เป็นไงหล่อไหมล่ะเนี่ยเมตตามหานิยมเนี่ยมีเมียเยอะ อาสาเจ้านายทำงานดีนะครับซื่อสัตย์ด้วยนะครับซื่อสัตย์เก่งด้วยลบแล้วฆ่าไม่ตายนะครับ ใครฆ่าไว้พระพายหรือว่าลมพัดมาก็ฟื้นใหม่แล้วอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ฆ่าไม่ตายอันนี้ตัวที่หนึ่งก็จบไปนะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งก็ให้ดูไปแล้วนะครับ ต่อไป หนุมาน รูปทรงแบบเข้าเฝ้านะครับเข้าเฝ้า ตะแคงให้ดูเนี่ยก็จะยกมือเหมือนยกมือวันทาเขาเรียกว่าหนุมานเข้าเฝ้านะครับ หนุมานเข้าเฝ้านะครับลักษณะแบบนี้ นะครับก็จะค่อยๆหมุนไปนะครับ ค่อยๆหมุนไปคลิปนี้ก็คงจะไม่ยาวแล้วมั้งเนาะ เนี่ยค่อยๆหมุนไปโอ้ฝีมือคนแกะสลักนี่สุดยอดจริงๆเลยเนาะเมื่อก่อนก็ตัวละบาทใช่ไหมต้นละบาท นะโอ้กว่าจะได้เงินบาทนี่สุดยอดนะ ถ้าให้ผมแกะเนี่ยปีนก็คงไม่ได้หรอก สวยๆงามๆหล่อๆอย่างเงี้ยนะไม่ได้ไม่ได้เขาต้องมีศิลปะ เป็นช่างชาวจีนนะ ในตำราเขาก็บอกว่าเป็นช่างชาวจีน แกะสลักให้ตนละ1 บาทนะครับ นะแล้วก็เอามาจำหน่ายให้กับประชาชนเท่าไหร่ไม่รู้ส่วนใหญ่ก็จะแจกในงานอะไรกฐินอะไรอย่างเงี้ยนะ คนมีตังค์เอาไปหมด คนมีตังค์เอาไปหมด คนธรรมดาธรรมดาไม่มีและสมัยนั้นมันก็นานแล้วอ่ะคนบ้านนอกจะไปยังไงอ่ะ นะจะไปวัดนี้ก็คงยากอ่ะ โอ้โหขนาดตอนนี้ยังไปยากเลยเขาบอกมันเป็นเกาะด้วยอ่ะนะเกาะสารากุลคิดดูเหอะ หลวงพ่อสมัยนี้ยังบอกโอ้โหวัดเรานี่เนาะจะสร้างอะไรก็ยาก จะใช้ตะปูสักตัวต้องขึ้นหรือว่านั่งเรือไป โอ้โหลำบากคนไหนที่ไม่มีจิตศรัทธาจริงๆนะรับรองเหอะนะรับรองว่าไม่ไปไม่ถึงโอ้ตัวนี้มีตัวมี แต่ตัวนักคงไม่ค่อยแจ่มนะเอาเป็นว่าเป็นจานไว้ ว่ามีตัวนะแล้วกันเนาะ มีตัวนะแล้วกันนะนี่คือหนุมานของหลวงปู่สุนหรือว่าหลวงปู่ พ่อสุนวัดศาลากุลนะครับในทรงรูปแบบหนุมานเข้าเฝ้านะครับนี่เหลืองอลามเลยเหลืองอลามเลย นะเหลืองอลามเลยเนี่ยเขาแกะได้สวยงามมากเลยอ่ะเป็นฝีมือ ช่างชาวบ้านเนาะเป็นฝีมือช่างชาวบ้าน เนี่ยรูปแบบนี้ก็จะมีสักประมาณสัก10 ตนนะจะมีประมาณสัก10 ตน นะจะมีประมาณสัก10 ตนอ้าวผ่านไปนะ ต่อไปก็เอาต้นไหนอีกลีดา เอาต้นนี้เลยนี่ โอ้โหนี่เนี่ยนะต้นเนี่ยยังรอเลยไหมเนี่ย เนี่ยนะอาสาเจ้านายดีจังเลยสวยงามมากเลยเนี่ย นี่เห็นไหม นี่หนุมาน พกติดตัวแล้วมีเมตตามหานิยมมีคนรักใคร่นะ หนุมานเนี่ยนะเจ้าชู้ด้วยอ่ะ นะมีความเมตตาสูงคนรักอ่ะไม่มีใครไม่ชอบหนุมานนะผมว่าเนี่ย เขาหล่อด้วยนะรูปองค์ทรงตัวของท่านแล้วเนี่ยโอ้โหหล่อหล่อนี่ดูลักษณะงาเก่าครับ ซูมได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ตาลาย นะนี่งาเก่าลักษณะเป็นอย่างนี้ดำเป็นไรเลย เนี่ยนะ คนทำวิดีโอก็ทำได้แค่นี้นะมีฝีมือแค่นี้เนี่ยนะก็หัดทำนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยซูมเนี่ยนะสวยไม่เล่าหล่อไม่เล่านี่เนี่ยนะ หนุมานนะ หนุมานะนะสังสัตตังคือหัวใจนะครับ หนุมานะ นะสังสัตตังเอาแค่หนุมานะนี่ก็โอเคแล้วนะ หนุมานะหนุมานะนะ หนุมานะ พละกำลังดีเหลือเกินนี่ยังหล่อเลยนะครับ ท่านี้หล่อมากเลยเนี่ยนะท่านี้หล่อมากเลยพิมพ์นี้หล่อมากเลย นะครับนี่ทำมาจากงาช้างทั้งหมดเลยเนี่ยที่เห็นเนี่ย นะงาเก่าแล้วเนี่ยไม่รู้เขาทำโอ้โหตั้งแต่สมัยหลวงปู่สุนก็คิดดูเหอะนะเนี่ยเขาไม่ได้จับแตะต้องแล้วเนี่ยแต่ผิวงาก็เปลี่ยนไปเองเนี่ยนะเหลืองแบบนี้เลยเนี่ยนะงาเนี่ยนะก็เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เลยหายากนะครับไม่ใช่หาง่ายๆ โอ้บางคนนี่จะหาสักตนนี่โอ้โหพลิกแผ่นดินนะพลิกแผ่นดินนะนี่ถ้าอยู่ในเซียนเนี่ย โอ้ตัวเป็นล้านนะ ตัวตนเราเป็นล้านเลยนะไม่แพ้กับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านเลยนะ เนี่ย ท่าเนี่ยสวยเนี่ยเนาะ แต่ตนที่หาวเป็นดาวเป็นเดือนไม่ได้เอาออกมาซะสิเนาะ เนี่ย จับเข่าจับเข่า นะท่าจับเข่าของเขา หล่อไหมเล่าเนี่ยอย่างหล่อเลยเนี่ยทำมาจากงาโดยใครก็อยากได้ขนาดทำมาจากไม้เนี่ยโอ้ยคนก็อยากได้จะแย่อยู่แล้วแต่มันจะไม่ค่อยมีหรอก นะมันหายาก โอ้โหฝีมือคนแกะก็สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย ทีแรกก็อยากได้นะไม่คิดว่าจะมีนะเนี่ย บอกโอ้โหหนุมานนี่ของหลวงปู่สุนนี่ดีก็ดี นะแพงก็แพงสวยก็สวยหล่อก็หล่อโอ้ยอยากได้จัง อยู่ๆมาตะพัดตะผูท่าไหนไม่รู้เขาเอามาให้โอ้โห มาวันแรกได้มา3ตน พอมาอีกทีมาเป็น10เลยอ่ะนะมาเป็น10เลยเจ้าของเก่าเขาเก็บไว้มากอ่ะเขาคนรวยเขาก็มีรถเขาก็ นั่งรถ นั่งเรือไปเช่าหาได้สิเนี่ยไปเช่าหาได้สิคนธรรมดามีปัญญาหรอก นะคนรุ่นสมัยเก่าๆอ่ะ นะเขาก็มีรถมีรางเขาเป็นส่วนตัวเขาก็เลยไปได้นี่ใต้ฐานในใต้ฐาน เนี่ยงาเก่านะเป็นอย่างเงี้ยงาเก่า นะครับงาเก่ามากเลย งาเก่ามากเลยเนี่ย งาเก่ามากเลยต้นเนี้ยหล่อมากที่สุดเลยนะหล่อนะหล่อหล่อหล่อจริงๆเลย นี่อีกต้นเนี่ยเอาให้ดูอีกนะนี่ ก็หล่อ เนี่ย นะแต่พลิกให้ดู ก็สอนยากนะคนสอนก็สอนยากนะอันเนี้ยนะก็ให้ดูรูปทรงเนี่ยไม่รู้จะชี้ยังไง ให้ดูว่าเป็นเนื้องาแกะแล้วกัน เนื้องาแกะรูปทรงเป็นอย่างนี้ หนุมานปู่สุ่นนะครับ เนื้องาแกะรูปทรงเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอย่างเงี้ยครับ นะ หนุมานไม่มีการประกวดนะไม่มี นะนี่ยังรอเลยมีอีกนะนี่ รออีกแล้วเนี่ยรอมากเลย เมตตามหานิยมดีนะเมตตามหานิยมดี ถ้าเนื้อสีเนี่ยแสดงว่าเก่านะเหลืองๆเลยเนี่ยขนาดไม่จับถูกต้องอะไรนะเขาก็เหลืองดีจังเลยเนี่ยนะเหลืองดีจังเลย แต่ถ้าเนื้อขาวๆทำใหม่ครับ บางคนก็อาจจะให้เก่าก็คือเอา งาที่เก่าๆแล้วไปแกะใหม่โอ้ยลองแผลมันก็ยังใหม่จิ๊กเลยนะมันไม่เก่าหรอกครับ เนี่ยขนาด เจาะใต้ก้นเนาะโอ้โหนี่ยังเจาะได้อีกอ่ะโอ้โหทำได้ยังไง กว่าจะได้แต่ละบาทคิดดู นะแล้วหลวงพ่อมาจำหน่ายยังไงก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าจะแจกนะ แจกงานประเภทที่ว่า มาทำบุญอะไรเงี้ยเนาะกฐินผ้าป่าอะไรเงี้ยรู้สึกจะเป็นอย่างเงี้ยซะเยอะ นะไอ้จำหน่ายขายเนี่ยไม่ค่อยนะไม่ค่อยได้ยินนะตามตำราไม่ค่อยได้ยินเนี่ยโอ้โหสันหลังเป็นไงอย่างหล่อเลยไหมเนาะ แกะได้ยังไงเนี่ยสวยงามมากเลย นะครับสวยงามมากเลยเนี่ยนะ อย่างหล่อเลยโอ้หล่อมากๆเลยนี่ก็เป็นตัวแทนในหลายๆตนนะครับอันนี้ก็มีอีกรูปแบบนึงเนี่ยรูปแบบนึงเป็นอย่างเงี้ยนะโอ้แปลกๆก็มีตนเดียวครับมีตนเดียวอย่างเงี้ยมีตนเดียวก็ทำมาจากงาช้างหรือว่าแกะมาจากงาช้างแล้วกันอันนี้ไม่ใช่หลวงปู่สุนนะครับนะไม่ใช่หลวงปู่สุนเป็นหลวงพ่ออื่นนะ บางทีรู้สึกว่ามันเหมือนกับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเลยเคยเจอในหนังสือว่าสงสัยท่านี้ ของพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะอะไรเงี้ยนะก็พอดีรู้สึกไปเจอภาพพอดีหลวงปู่สุนเลยเอาไม่ซูมซะแล้ว เล่นตัวซะแล้วตัวเนี้ยตนเนี้ย เอาจะเห็นแล้วมันมีอย่างเดียวมีตนเดียวอย่างเงี้ยมันส่องยากอ่ะเนี่ยเอา หัวทิ่มหัวตำแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยมีตนเดียวแบบเนี้ยครับแบนๆเลยเนี่ยนะแบนๆเลย นะแบนๆเลยเนี่ยมีตนเดียวครับ มีตนเดียว ทีนี้ก็ อันนี้ทำมาจากงาช้างก็โอเคนะครับก็รับทราบกันแล้วนะครับก็จะสไลด์ให้ดูนะครับจะสไลด์ให้ดู นะจะสไลด์ให้ดู ก็คงได้แค่นี้เนี่ยนะครับสไลด์ให้ดู นะครับสไลด์ให้ดู ที่มาให้ดูเมื่อกี้ก็เป็นตัวแทนนะครับ ตัวแทน ของ ในฝูงนี้นะครับโอ้เขาบอกว่าอาจารย์มาเป็นฝูงเลยว่างั้น นะก็เป็นฝูงทีเนาะก็คนมันดวงดีมั้ง เนี่ยนะหมดเลยเนี่ย เกือบครึ่งที่หลวงปู่สุนทำแล้วมั้ง <laughs> เกือบครึ่งเลยนะ40 ตนเลยเนี่ยเฉพาะงาอย่างเดียวนะ งานนี้รู้สึกว่าสร้างหลักร้อยนะหลักร้อยไม่กี่ตนนะ ประมาณหลักร้อยนี่เนี่ยนะ ร้อยกว่าๆนิดๆหน่อยๆนะไม่ร้อยมากด้วยนะครับมาอยู่นี่ซะเยอะเลย นะ เขาบอกว่ามาอยู่ที่ห้วยขาแข้งเต็มเลยเนี่ยนะครับ นะอันนี้ก็คือหนุมานนะครับหนุมานหลวงปู่สุนวัดศาลากุล นะครับ เดี๋ยวขยับดูให้ มุมสูงสักหน่อย แต่ก็ได้แค่นี้แหละแต่เป็นตัวแทนดูหมดแล้วเนาะ ตัวแทนดูหมดแล้ว คาถา นะปลุกเสกก็คือหนุมานะนะสังสตังนะครับ หนุมานะนยธรรมนะหนุมานะนยธรรมนะนะมังเพิงโมบังปากกระบอกยะไม่ให้ออกอุทังอัตโทโทอุทังอัตโอมยะพุทธาชโยสตีสตีนิสิงโห เนี่ยแหละครับโอ้ยเขาเสน่ห์เมตตาดีเหลือเกินนะครับหนุมานเสน่ห์เมตตาดีเหลือเกินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จับ ตัวแทนมาให้ชมเฉยๆนะครับไม่สามารถจะแกะออกมาทุกตนได้อะเดี๋ยวจับไม่ไหวครับมันเยอะจัดเดี๋ยวหนีเข้าป่ายุ่งเลยเหอะ แล้วก็ ไปสอนลูกหลานคนอื่นๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหนุมานของหลวงปู่สุนหรือว่าหลวงพ่อสุนวัดศาลากุลที่แกะจากงาช้างนะเก่าแล้วนะครับ ก็คงจะ จบเพียงแค่นี้แหละนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับไอ้บรรดากดทั้งหลายเนี่ยขอให้ช่วยกดกันกดแล้วกันผมจะได้มีกำลังที่จะทำ คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับพรุ่งนี้วันนี้อาจจะมืดแล้วเนี่ยนะสิงห์จะมาไหวทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย วันนี้สำหรับวันนี้ก็เย็นแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ หนุมานหลวงปู่สุนวัดศาลากุลขอ ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ